นะครับ ไม่เป็นไรยังไลฟ์สดอยู่ ข้อ ยี่สิบหก ถึงข้อ สามสิบ นะครับ เป็นการเขียนที่สามนะครับ สถานการณ์นะครับ you assume two roles assume เนี่ยแปลว่าสมมุติขึ้นนะครับนะ เนี่ยคุณครูยังไม่ได้ใส่สีลงไปไม่เป็นไรนะครับ คุณนะครับสมมุติขึ้นมาสองบทบาทนะครับ role เนี่ยแปลว่าบทบาทนะ แปลว่าบทบาทนะครับ คุณครูขีดอย่างนี้คำแปลนะครับทำอย่างนี้ไม่ต้องขีดไปขีดมานะครับ เดี๋ยวมันจะตาลายมันมั่วไปหมด สมมุติขึ้นมาสองบทบาทนะครับ บทบาทแรกนะครับ ให้คุณเป็น devastated นะครับ devastated นะครับ devastated นะ devastated girl devastated เนี่ยนะครับ แปลว่านะครับทำลายล้าง แปลว่าปูยี่ปูยำ แปลว่าเสียหาย แปลว่าสังหาร แปลว่าเสียใจ หรือแปลว่าเศร้านะครับอ่านะครับ เขียนเพิ่มอีกนิดหนึ่ง แปลว่าเศร้าซึมก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้นะครับ คุณครูจะแปลเอาคำเดียวนะครับนะครับ devastated girl นะครับ ออกเสียงยากนิดหนึ่งนะครับนะ devastated girl แปลว่าเด็กผู้หญิงผู้ซึมเศร้าอะไรกันนะครับนะนะ ให้แปลว่าเด็กผู้หญิงที่ซึมเศร้านะคุณครูยังไม่ได้แก้ไขตรงนี้เด็กผู้หญิงที่ได้รับความเสียใจก็ได้เหมือนกันนะครับ เด็กผู้หญิงผู้ซึมเศร้าดีกว่านะ เด็กผู้หญิงผู้ซึมเศร้าได้นะครับ ผู้ได้รับความเสียใจก็ได้นะครับ แต่เอาผู้ซึมเศร้าดีกว่านะครับ Devastated girl นะครับ เด็กผู้หญิง สมมติว่าคุณคือเด็กผู้หญิงผู้ซึมเศร้านะครับนะ นี่คือบทบาทแรก แล้วก็ writing a letter นะครับ เด็กผู้หญิงที่ซึมเศร้าคนนี้นะครับ ได้เขียนจดหมายไป asking advice advice ขอคำแนะนำนะครับ ขอคำแนะนำให้เขียนจดหมายไปขอคำแนะนำจากแองจี้นะครับ และแล้วหลังจากนั้นก็คุณเล่นนะครับ บทบาท play the role ก็คือเล่นบทบาทอีกบทบาทหนึ่งเป็นแองจี้ ตอบจดหมายนะครับให้คำแนะนำมาแก่เด็กหญิงผู้ซึมเศร้าคนนั้น นะครับ อันนี้คือจดหมายที่เด็กหญิงผู้ซึมเศร้าคนนั้นเขียนไปหาแองจี้นะครับ ก็เลยนะครับขึ้นต้นจดหมายว่า Dear Angie สวัสดีแองจี้หรือแองจี้ที่รักนะ My best friend was killed trying to swim across the river นะครับ ที่คุณครูให้แปลว่าเป็นเด็กผู้ซึมเศร้าเพราะอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน my best friend เนี่ย was killed ถูกฆ่านะครับ ในขณะที่ trying to swim ในขณะที่เขาพยายามว่ายน้ำ across ข้ามไปนะครับว่ายว่ายว่ายข้ามแม่น้ำไปนะครับ เขาถูกฆ่าในที่นี้คืออาจจะจมน้ำก็ได้นะครับนะความหมาย Her จุดจุดจุด hurt me very much อะไรของหล่อนทำให้ฉันได้รับความเจ็บปวดอย่างมากนะครับ hurt me แปลว่าทำให้ฉันได้รับความเจ็บปวด เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเสียชีวิตเมื่อหล่อนเสียชีวิตเนี่ยอะไรของหล่อนครับ ข้อยี่สิบหก อะไรของหล่อนครับพอหล่อนเสียชีวิต ก็ความตายของหล่อนสิครับนะ trouble ความยุ่งยาก work การงานของหล่อน past สิ่งที่ผ่านมาแล้วของหล่อนไม่เกี่ยวเลยนะครับ การตายของหล่อนนะครับ นะครับ ความตายนะครับ death นะครับเป็นคำนามแล้วความตาย ความตายของหล่อนนะครับทำให้ฉันเสียใจอย่างมาก นะเจ็บปวดอย่างมาก hurt เนี่ยเจ็บปวดเสียใจนะครับ It hurt for not being able to stop her นะครับ มันจะปวดจนกระทั่งว่า for not being able จนไม่สามารถที่จะหยุด นะครับ not being able to นะครับไม่สามารถที่จะหยุด หยุดอะไรครับ doing so เพื่อกระทำเช่นนั้นหยุดข้อ ยี่สิบเจ็ด หยุดอะไร ให้ใช้ preposition นะครับ stop her to นะครับ โทษทีครับ stop her แล้วก็ให้ใช้เป็น preposition preposition ตรงนี้จะตามด้วยอะไร stop her preposition อะไรดีครับ stop her from นะครับลูกให้ใช้ from นะครับ เพราะมันจะได้แปลว่านะครับ ถ้าเราใส่ from เข้าไป มันก็จะแปลว่า จากนะครับ มันได้รับความเจ็บปวดมากนะครับ จนไม่สามารถที่จะหยุดหล่อนนะครับ จากการกระทำเช่นนั้น นะครับ นะครับ ก็เลยตอบว่า from นะครับ from นะครับไม่ใช่ from จาก I don't know ฉันไม่รู้ ไม่รู้จุดจุดจุดไม่รู้อะไร เดี๋ยวค่อยไปหานะครับ I can't sleep ฉันนอนไม่หลับ as the pain of missing as ในที่นี้แปลเพราะว่านะครับ เพราะว่าความเจ็บปวดของของความคิดถึงนะครับ เจ็บปวดที่คิดถึงหลอนหลอนที่คือที่เสียชีวิตจมน้ำตายอะไรนั้นน่าจะจมน้ำตายนะครับ linger on linger นะครับ เป็นคำกริยานะ แปลว่านะครับ ใช้เวลานานนะครับ take a long time หรือว่าอยู่ตลอดเวลา ก็คือฉันนอนไม่หลับ เพราะเจ็บปวดจากการคิดถึงเธออยู่ตลอดเวลา อย่างนั้นนั่นเองนะครับ ความหมายอย่างนั้น เพราะฉะนั้นข้อ ยี่สิบแปด ตอบอะไรครับฉันไม่รู้นะครับ ฉันไม่รู้อะไร ฉันไม่รู้จุดๆๆฉันไม่รู้ แล้วก็ฉันนอนไม่หลับ ฉันไม่รู้นะครับจะนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ว่าจำ ฉันไม่รู้จะนะครับ จะทำอะไร หรือว่าจะทำอย่างไร ฉันนอนไม่หลับนะครับ เพราะคิดถึงหล่อน จะพูดทำไม จะหยุดอย่างไร จะช่วยเมื่อไหร่ จะช่วยเมื่อไหร่นี่ผิดแน่นอนเลย จะหยุดอย่างไรกับจะพูดทำไม จะพูดทำไมก็ไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นจะหยุดทำไม จะหยุดอย่างไรกับจะทำอะไร คือจะทำอะไรนะครับนะ ฉันไม่รู้ what to do ว่าจะทำอย่างไรนะครับ What to do มันขึ้นเป็นตัวใหญ่ไม่เป็นไรนะครับ ความจริงแล้วตรงนี้ต้องตัวเล็กนะครับนะใส่ตัวเล็ก ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำอย่างไรนะครับนะ I don't know what to do ฉันไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะฉันนอนก็คิดถึงนะครับหล่อนคิดถึงฉันก็เจ็บปวดนะครับ ด้วยการคิดถึงหล่อนอยู่ตลอดเวลา Dear Angie นะครับ Angie ที่รัก please advise me โปรดให้คำแนะนำฉันหน่อยนะครับ advice แนะนำนะครับ advice นะครับ advice แนะนำนะครับนะโปรดแนะนำฉันหน่อย how I can take the pain away takes the pain away นะครับ takes away แปลว่าทำให้หายไปนะครับ take จุดจุดจุด away นะครับ the pain pain แปลว่าความเจ็บปวดนะครับนะความเจ็บปวดนะความเจ็บปวด จะทำให้ความเจ็บปวดนั้นหายไปได้อย่างไร ช่วยขอช่วยให้คำแนะนำฉันหน่อย แปลอย่างนั้นนะครับ จาก devastated girl จากเด็กผู้ซึมเศร้าอะไรกันนะครับนะคุณครูก็เลยเอาคำว่าซึมเศร้าเสียใจนะครับ <coughs> มันแปลได้หลายอย่าง devastated นะครับทำลายล้างผู้ยี่ผู้ยำเสียหาย สังหารก็ได้นะครับ ถึงขั้นว่าฆ่าก็ยังได้เลยนะครับ ประโยคนี้ โอเคครับ เขียนจดหมายไปหาแองจี้อย่างนี้ ทีนี้แองจี้ก็เลยตอบมาแองจี้บอกว่านะครับ สวัสดีนะครับ เด็กผู้ได้รับความเสียใจหรือว่าเด็กผู้ที่ซึมเศร้านะครับ The smartest thing for you to do is นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นประโยคที่ยาวแต่ว่าใช้แล้วสวยมากนะครับ นักเรียนจำให้ดีนะครับ การให้คำแนะนำใครสักคนหนึ่งนี่คือ the smartest thing for you to do is นะครับนี่คือประธานเลยนะ ทั้งหมดนี้เป็นประธาน สิ่งที่เท่ที่สุดหรือว่าดีที่สุดสำหรับคุณที่จะทำก็คือนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณควรจะทำตอนนี้นะครับ แปลว่างั้นนะครับ คุณครูใส่เข้าไปนะ now ตอนนี้แต่ในนี้ไม่มี คือให้พูดกับพ่อแม่ของเพื่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนเสียชีวิตไปแล้ว ให้ปลอบประโยนพ่อแม่ของเพื่อนเพื่อที่จะ share your เพื่อที่จะแชร์อะไรครับ ข้อ ยี่สิบเก้าหาได้เลย แชร์ความโกรธไหม ไม่ใช่ครับนะไปคุยกับพ่อแม่เขาเพราะลูกเขาเสียในแชร์อะไรครับ แชร์ความน่าเชื่อถือก็ไม่ใช่นะครับ แชร์ honesty ความสัตย์จริงไม่ใช่นะครับ แชร์ความเศร้านะครับนะ sorrow เพราะเขาเศร้าอยู่นะครับ เราไปช่วยแชร์ความเศร้าเขาหน่อยนะครับนะ sorrow อ่าไปช่วยแชร์ความเศร้าก็คือไปแบ่งปันความเศร้าเขานะครับ คือไปพูดคุยไปให้กำลังใจนะครับ You may also see your school counselor นะครับ หรือไม่ก็นะครับให้คำแนะนำมาว่าถ้าไม่ไปแชร์ไปพูดคุยกับพ่อแม่ของเด็กผู้หญิงคนนั้นก็อาจจะไปพบนะครับที่ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาที่โรงเรียนก็ได้นะครับ School counselor นะครับที่ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษานะครับนะหรืออาจารย์ที่ปรึกษาที่โรงเรียนนะครับ If counseling is not being offered ถ้าการปรึกษานั้นนะครับไม่ได้รับการสนองตอบนะครับ offer offer ว่าเสนอมาไม่ได้รับการเสนอมาหรือไม่ได้รับการสนองตอบ หรือไม่สามารถไปปรึกษากับคุณครูที่โรงเรียนได้นะครับ ข้อ สามสิบ with your parents ให้ทำอะไรนะครับกับพ่อแม่ของคุณนะครับ คราวนี้พ่อแม่ของคุณนะไม่ใช่พ่อแม่ของเพื่อนที่เสียชีวิตนะครับ ให้ทำอะไรข้อ สามสิบ ให้ talk ให้พูดนะครับ ทุกอย่างแปลว่าพูด ทีนี้ก็เหมือนกันอีกนะครับ พูดเนี่ยใช้กริยาช่องไหนอย่างไร ให้เราดูนะครับว่าเขาพูดเขาเล่าเรื่องเนี่ยเป็นเป็น tense อะไรนะครับ The smartest thing for you to do is นะครับเป็น present simple เห็นไหมครับ เล่าเรื่องเป็น present simple นะครับ คือเป็นเล่าเรื่องนะครับที่เกิดข้อเท็จจริงขึ้นมานะครับ เล่าเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้นะครับ talk เป็นช่องหนึ่งนะครับ ก็ตอบข้อหนึ่งไม่ต้องไปเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับ talk T A L K นะครับหาง่ายๆเลยนะครับ T A L K อย่างนี้นะครับวิธีทำนะนะถ้าไม่สามารถปรึกษากับอาจารย์ที่โรงเรียนได้นะครับ ก็ให้ไปพูดกับพ่อแม่ของคุณเองนั่นแหละนะครับ to share เพื่อที่จะแบ่งปันนะครับไอเดียนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็น to solve เพื่อที่จะแก้ปัญหานะครับ to solve แก้นะครับ solve เนี่ยแปลว่าแก้ปัญหานะครับนะ ตรงนี้ใกล้ๆกันพอจะโยงได้นะครับ การแก้นะครับ solve this terrible feeling ความรู้สึกที่ย่ำแย่อันนี้นะครับ terrible terrible ย่ำแย่นะครับนะคุณครูจะเขียนกับเมาส์มันเขียนไม่ค่อยได้นะครับลูกนะอ่านไม่ค่อยออกนะ บางทีต้องเขียนบางทีโยงไกลเกินไป ความรู้สึกที่ย่ำแย่ of losing your best friend ในการที่สูญเสียเพื่อนที่ดีไปนะครับ losing เนี่ยการสูญเสียนะครับนะโอเคนะ ทีนี้ก็จบเลยแองจี้เป็นคนเขียนคำตอบมาให้ ก็ตอบสองข้อนะครับ sorrow กับ talk ธรรมดานะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ death ความตาย from นะครับ จาก what to do สิ่งที่จะต้องทำนะครับ ว่าทำอะไร ก็จบไปอีกนะครับหนึ่งบทความได้ถึง สามสิบ ข้อแล้วนะครับนะ ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ไลฟ์สดผ่านสตรีมสดผ่าน YouTube นะครับ อาจจะใช้เวลานานนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรไปเรื่อยๆครับ ถึง สามสิบ ข้อแล้วขออนุญาตดื่มน้ำนิดหนึ่งนะครับนะ คอแห้ง ไม่เป็นไรครับวันนี้เพราะว่าเพิ่งสิบเอ็ดโมงเช้าเองนะครับนะ ยังมีเวลา ถ้ายังมีเสียงก็ไลฟ์ต่อไปนะครับ มาส่วนที่ สาม กันเลยนะครับ part three ส่วนที่ สาม ก็คือยังเป็น reading นะครับ ใช้ตอบข้อ สามสิบเอ็ด ถึงข้อ ห้าสิบ Direction คำแนะนำคือให้ choose the best answer ให้เลือกคำตอบที่ถูกที่สุดนะครับ to each question ของแต่ละคำถามนะครับ each แปลว่าแต่ละนะครับนะ each แต่ละ Reading หนึ่งนะครับ การอ่านที่หนึ่งนะครับ ให้ตอบข้อ สามสิบเอ็ด ถึงข้อ สามสิบสาม Do you happen to be reading any books or novels at present? นะครับ แปลว่าปัจจุบันนี้คุณอ่านหนังสือและนวนิยายหรือไม่นะครับ วงเล็บนะครับ percent answering yes ก็คือเปอร์เซ็นต์ที่ตอบว่าอ่านนะครับ ที่ตอบว่าใช่เนี่ยเปอร์เซ็นต์ต่อผู้อ่านนะครับ novel นะครับนวนิยายนะครับนะ novel ครับ reader ก็คือผู้อ่านนะครับ ผู้อ่านคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันห้า นะครับ เปอร์เซ็นต์แค่นี้ไป หนึ่งเก้าสี่เก้า นะครับ เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่เก้า มาเรื่อยๆ จนถึงปี สองพันห้า นะครับ นี่คือปี ตรงนี้คือเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมาดูคำถามกันนะครับ คำถามเขาบอกเขาถามว่าต้องให้เล็กนิดหนึ่งนะครับนะ What is the percentage นะครับ What is the percentage of reader in the year that has the least reader? แปลว่านะครับเปอร์เซ็นต์ของผู้อ่านเป็นเท่าไหร่นะครับ percentage หมายถึงหมายถึงว่าค่าเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเท่าไหร่ ในปีที่ผู้อ่านอ่านหนังสือน้อยที่สุดนะครับ least reader ในปีที่มีผู้อ่านหนังสือน้อยที่สุดนั้น percentage ก็คือเปอร์เซ็นต์โดยประมาณนะไม่ใช่เปอร์เซ็นต์โดยประมาณเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ที่เฉลี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์ของผู้อ่านเป็นเท่าไหร่มันเถอะนะครับ percentage of reader คนอ่านน้อยที่สุดก็คือพศไหนครับพศหนึ่งเก้าห้าสองเปอร์เซ็นต์ที่อ่านนะครับนี่สิบห้านี่ยี่สิบเพราะงั้นตรงนี้ประมาณสิบเจ็ด สิบแปดก็เลยตอบว่าข้อไหนครับสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยก็คือมากกว่าสิบห้านั่นเองนะครับนะมากกว่ายี่สิบไม่ใช่น้อยกว่าสิบห้าก็ไม่ใช่นะครับน้อยกว่าสิบก็ไม่ใช่เห็นไหมครับนี่ก็มากกว่าสิบห้า percentage ที่มีผู้อ่านน้อยที่สุดนะครับเขาถามอย่างนั้นข้อสำคัญเราต้องแปลคำถามให้ให้ออกนะครับนะเปอร์เซ็นต์อะไรนะครับของผู้อ่านนะครับในปีที่มีผู้อ่านน้อยที่สุดอ่าเราแปลมาอย่างนี้นะครับภาษาอังกฤษอ่ะไปต่อครับข้อสามสิบสองตัวจะเล็กนิดหนึ่งนะครับเพราะคุณครูต้องการที่จะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ใหญ่กว่านี้ได้อีกนะครับให้ขึ้นขึ้นไปเห็นกราฟนะครับต้องการให้เห็นชัดๆอ่าโอเคครับอ่ะมาดูข้อสามสิบสองกันเห็นชัดๆข้อสามสิบสองถามว่า what is the trends or percentage of reader from นะครับ nineteen fifty-seven นะครับ to two thousand five ก็คือนะครับ what is the trend trend ตรงนี้นะครับ แปลว่าแนวโน้มนะครับ trend T R E N D แนวโน้มของ percentage นะครับของผู้อ่านจากปี หนึ่งเก้าห้าสอง ไปถึง สองพันห้า เนี่ย แนวโน้มเป็นอย่างไร หนึ่งเก้าห้าสอง หนึ่งเก้าห้าสอง ก็ปีนี้ จนถึงปี สองพันห้า แนวโน้มเป็นอย่างไร percentage นี่ดูง่ายเลยนะครับ แนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่มีปีไหนที่ลดต่ำกว่า หนึ่งเก้าห้าสอง เลย เพราะ หนึ่งเก้าห้าสอง ต่ำกว่าเพื่อนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ภาษาอังกฤษตอบว่า upward นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ถ้า downward นี่ต่ำลง unchanged แปลว่าไม่เปลี่ยน up and down นี่ขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นขึ้นลงลงนะครับสระเออพิมพ์ผิดนะครับนะ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ตอบ upward นะครับนะนะครับ การดูกราฟอย่างนี้ตอบตรงๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปดูข้ออื่นแล้วนะครับ ตอบข้อไหนถูกก็ตอบไปเลยข้ออื่นเนี่ยผิดหมดอยู่แล้วไม่ต้องไปดูเลยนะครับ แต่ว่าคุณครูก็เขียนคำแปลให้นะครับ เราก็ดูเผินๆว่าข้ออื่นมันแปลว่าอะไร มาข้อ สามสิบสาม ครับเขาถามว่านะครับ this year is uh, twenty sixteen เขาบอกว่าปีนี้นะครับ ปีที่ทำข้อสอบเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะครับเพราะข้อสอบนี้เป็นข้อสอบฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เป็นคศ สองพันสิบหก นะ How many years ผ่านมากี่ปีแล้วครับ ago was the question first asked นะครับคำถามนี้ถามครั้งแรกคำถามนี้ก็คือหมายถึงว่า percentage ที่เขาเฉลี่ยนี้นั่นแหละความหมายนะครับ ความหมายเดียวกัน คือที่เขาถามเนี่ยถามมานะครับว่าอ่านหนังสือและนวนิยายเนี่ยนะครับ ปัจจุบันนี้เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอ่านครั้งแรกก็คือปี หนึ่งเก้าสี่เก้า นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีคิดก็เอาปี หนึ่งเก้าสี่เก้า มาตั้งนะครับ แล้วลบด้วยปีปัจจุบันคือ สองพันสิบหก ลบแล้วได้ หกสิบเจ็ด ปั๊บเป็นคำตอบที่ถูกเลย แค่นั้นเองครับนะ โอเคนะ ข้อนี้และข้ออื่นไม่ต้องไปดูเลยทีนี้จบเลยเพราะผลลัพธ์ออกมา หกสิบเจ็ด ตรงกัน จบนะครับ ไปการอ่านที่สองต่อเลยทีนี้ การอ่านที่สองนะครับ reading two นะครับ ให้ตอบข้อ สามสิบสี่ ถึงข้อ สามสิบหก นะครับ ทีนี้เรามาดูในที่ขวดยานี้กันนะครับ จะทำให้ใหญ่นิดหนึ่ง จะได้เห็นชัดเจน ที่ขวดยาเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเขียนอะไรไว้บ้างนะครับ target guest นะครับ target guest guest แปลว่าลูกค้านะครับ แปลว่าแขกแปลว่าลูกค้านะครับนะ แต่ในที่นี้เขียนบนขวดยาก็คือลูกค้าคือผู้ป่วยนะครับ guest target แปลว่ากลุ่มเป้าหมายนะครับนะ Target แปลว่าเป้าหมายนะครับ Target guest ก็คือลูกค้ากลุ่มเป้าหมายนั่นเองนะครับ Amoxicillin ห้าร้อยมิลลิกรัมนะครับ ตัวนี้มิลลิกรัมนะครับ นั่นก็คือชื่อยานะครับห้าร้อยมิลลิกรัมนะครับ ตรงนี้คุณครูไม่ได้แปลให้นะครับ ไม่เป็นไร ตรงนี้นะครับคือ takes one capsule by mouth three times daily นะครับ take one capsule ก็คือรับประทานครั้งละหนึ่งแคปซูล by mouth by mouth ในที่นี้นะครับ ก็คือให้รับประทานนั่นเองนะครับ โดยปากนะครับหนึ่งแคปซูลโดยปาก นั่นก็หมายความว่าให้รับประทานนะครับ ครั้งละหนึ่งแคปซูล three times a day นะครับ three times a day วันละสามเวลานะครับ นี่คือวิธีรับประทาน คิว ที วาย นะครับ ตรงนี้ คิว ที วาย ย่อมาจาก quantity นะครับลูก quantity แปลว่าจำนวน มีจำนวนเท่าไหร่ครับ สามสิบ เม็ดนะครับนะ นี่ สามสิบ เม็ด refill นะตรงนี้คือใช้เติมนะครับ refill คุณครูไม่ได้ไม่ได้แปลให้ แล้วก็ดรสมิธนะครับ แล้วก็ เอ็ม ที อาร์ เอ็ม เอฟ อาร์ นะครับ ตรงนี้ เอ็ม เอฟ อาร์ เนี่ยย่อมาจาก manufacturing from นะครับ แปลว่าผลิตมาจากผลิตมาจากไหนครับ ผลิตมาจากเมืองเจนีวานะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นเบอร์โทรนะครับ ศูนย์เจ็ดเจ็ด วงเล็บเนี่ยนะครับ เบอร์โทร แล้วตรงนี้ก็เป็น Target Pharmacy ก็คือชื่อร้านนะครับ ชื่อร้าน Target Pharmacy อยู่ในเมืองนี่นะครับ ชื่อเมือง ทีนี้มาดูคำถามกันทำไมเล็กนิดหนึ่งนะครับ หลังจากแปลแล้ว ข้อ สามสิบสี่ นะครับ ก็ถามว่า how can the patient take this medicine? Patient นะครับนะเป็นคำนามแปลว่าผู้ป่วยนะครับ ผู้ป่วยนะครับ แต่ถ้าเป็นคำ adjective แปลว่าอดทนนะ ถ้าคำ adjective เนี่ยแปลว่าอดทน แต่คุณครูไม่ต้องเขียนลงไปในนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องการจะสื่อว่าแปลผู้ป่วยนะครับ ผู้ป่วยสามารถนะครับใช้ยานี้อย่างไรนะแปลว่าอย่างนั้น เมื่อกี้แปลไปแล้วนะครับ ใช้ยังไงครับ ดื่มมันนะครับสามเวลาต่อวัน ดื่มวันละสามเวลาข้อหนึ่งนะครับ มาแปลอยู่ข้างล่างนะลูกนะ drink ดื่มนะครับ ไม่ใช่นะครับ ดื่มมันสามเวลาคำว่าดื่มมันในที่นี้เดี๋ยวนะครับ ลูกนะเดี๋ยวลูกอย่าเพิ่งงงว่าทำไมคุณครูกาผิด เพราะว่านะครับ ยานี้นะ quantity สามสิบเนี่ยก็คือ สามสิบ เม็ดนะครับนะ สามสิบ เม็ดสามสิบ เม็ดเนี่ยเขาไม่เรียกดื่มนะครับ ถ้าเรียกดื่มก็คือเป็นยาน้ำนะลูกต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะ drink ต้องเป็นยาน้ำเพราะฉะนั้นถ้า สามสิบ เม็ดนี่ต้องใช้คำว่า eat นะครับ ต้องกินนะครับ หรือว่า take นะครับ take เนี่ยแปลว่ากินก็ได้นะครับในที่นี้ ข้อที่สอง chew chew แปลว่าเคี้ยวนะครับ เคี้ยวนะครับสามแคปซูลต่อวัน เคี้ยวสามแคปซูลต่อวันนะครับ รับประทานครั้งละหนึ่งแคปซูลวันละสามเวลา มันก็ฟังดูแล้วใกล้เคียงนะ แต่ว่ายาแคปซูลเนี่ยความจริงแล้วเขาไม่ให้เคี้ยวนะครับนะ เขาไม่ให้เคี้ยว นี่เขาบอกแล้วว่า by mouth เนี่ยคำว่า by mouth ในที่นี่ก็คือรับประทานนะลูกนะ นี่ตรงนี้นะครับมันมาเน้น by mouth เนี่ยนะครับ แปลว่ารับประทานแต่ไม่ได้หมายถึงเคี้ยวนะ ข้อที่สาม take one capsule เห็นไหมครับ เหมือนกับตรงนี้เลย take one capsule three times a day เห็นไหมครับ three times daily ก็คือ a day กับ daily เหมือนกันนะครับ daily แปลว่ารายวัน a day ก็เหมือนกันหนึ่งวัน ข้อนี้เลย รับประทานครั้งละหนึ่งแคปซูลนะครับสามเวลาวันละสามเวลาก็คือวันละสามแคปซูล apply to skin apply ตัวนี้นะครับ ไม่ได้แปลว่าประยุกต์นะครับนะแต่แปลว่าทานะครับทา skin ผิวหนัง ทาลงบนผิวหนังสามเวลาวันละสามเวลา ยานี้เป็นยาเม็ดนะครับ แล้วก็ให้ mouth by mouth นะครับ ไม่ใช่ใช้ทา เพราะฉะนั้นผิดนะครับ โอเคไหมครับ อ่าไปต่อก็ถามไงต่อ ก็สามสิบห้าก็ถามว่า how can the patient get in touch with the pharmacy เราต้องแปลคำว่า get in touch นะครับ ซึ่งเป็น phrasal verb phrasal verb นะครับ แปลว่านะครับ ติดต่อนะครับ แปลว่า contact นะครับนะ get in touch เนี่ยก็คือติดต่อ contact นะครับนะ <coughs> นะ หมายถึง contact นะครับ ก็คือติดต่อนะครับ contact หรือ connect นะครับ connect ติดต่ออ่า connect ดีกว่านะครับ connect อย่าเขียนดีกว่านะ <laughs> นะความหมายก็คือเข้าใจนะครับ คือให้ติดต่อนะครับ get in touch นะครับ ผู้ป่วยนะครับสามารถติดต่อกับ pharmacy ก็คือกับร้านยานี้นะครับ pharmacy ก็คือร้านยานี้ how อย่างไร ติดต่ออย่างไรครับ ในหน้าขวดเนี่ยเขาบอกอะไรไว้บ้างนะครับ บอก ไลน์ ไอ ดี ไหม ไม่ได้บอก บอกอีเมลไว้ไหม อีเมลก็ไม่ได้บอก บอก Facebook ไหม ก็ไม่ได้บอก เพราะฉะนั้นเขาบอกเบอร์โทรเอาไว้ก็ติดต่อ by phone นะครับ ทางโทรศัพท์ง่ายนะครับ อันนี้อ่ะไปต่อเลยก็สามสิบหก How many days will it take <coughs> for the patient to finish the whole bottle นะครับ ผู้ป่วยนะครับ finish แปลว่าหมดจบสำเร็จนะครับ whole bottle ทั้งขวดนะครับ whole แปลว่าทั้งหมดนะครับ whole เนี่ยแปลว่าทั้งหมด นะ whole เนี่ยแปลทั้งหมด bottle ก็คือหมดขวด <coughs> ผู้ป่วยนะครับ will take นะครับก็คือ รับประทานนั่นเองนะครับ ผู้ป่วยรับประทานยานี้ให้หมดขวดใช้เวลา how many days กี่วัน เขาบอกว่าให้รับประทานครั้งละ หนึ่ง แคปซูล วันละ สาม แคปซูล ทั้งหมด สามสิบ แคปซูล สามสิบ หาร สาม นะครับ ก็เท่ากับใช้เวลา สิบ วัน เห็นไหมครับ แค่นั้นเองนะวันละ สาม แคปซูลนะครับ ก็ สิบ วัน สามสิบ แคปซูล หมดขวดพอดีนะอย่างนี้เลยง่ายๆนะครับ มาถึงข้อ